ครับ
แม่ชีเมียน วัดป่าสุกโต ได้ ได้รู้จักกับหลวงพ่อคำเขียน แรกๆอ่ะ หลวงพ่อคำเขียน ไปอยู่วัดสุกโต ปีพศจำไม่ได้เนาะ
ครับผม
อ่า แล้วก็ นึกว่าจะไม่มีพระ พอเห็นหลวงพ่อคำเขียนบิณฑบาตก็เลยดีใจเออก็เลย
อืม
ไม่เคยเห็นพระหลายเดือนแล้วไปอยู่นั่น
อ๋อ
เป็นป่าธรรมชาติ
ครับ
พอท่านไปท่านออกบิณฑบาตก็เลยเออมีพระมาบิณฑบาต ก็เลยเข้าไปส่งข้าวท่าน
อืม
แล้วก็ ต่อมาต่อมาก็ ใช้ลูก
ครับ
ให้ลูกไป
ให้ลูกไปบิณฑบาตให้
เออเพราะว่าไม่มีเพื่อน ไปป่าลึกเด้
อืม
มะลิวันลูกสาว
อ๋อ
พอมัดจุกผมให้ดิ
ครับ
พอพอพอหิ้วตะกร้าไหว
ครับ
พอไปถึงสะพาน เป็นสะพานไม้ข้าม ข้ามข้ามไปข้างใน
อืม
ก็มีหลวงพ่อกับพระหนุ่มคนองค์หนึ่ง เด็กเนาะมันไม่กล้าข้ามสะพานมันกลัวตก
อ่า
แล้วก็เรียกหลวงพี่มารับทุกวันทุกวันเข้าไปสามคน
ครับ
เด็กสามคนเพื่อนเขาแหละ
อืม
นั่นแหละก็เลยไปเจอหลวงพ่อ คำเขียน
อ๋อ
เลยรู้จักท่านก็ออกมาคุยเล่นตอนตอนตอนเย็นน่ะ
ครับ
มาออกมาคุยด้วย ท่านว่าท่านอยู่บ้านหนองแก
อ่า
เออ อ้าว ไล่ไปไล่ไปเอาก็รู้จักกันที่นี่
อืม
รู้จักเป็นคุ้นเคย ท่านก็เรียก ยายนี่เป็นน้อง
อืมอ๋อ
เป็นเพื่อนกับน้อง ท่าน
ท่านอ๋อ
เออก็เลยสนิทเออก็เลยสนิทว่าเป็น
รู้จักกันอยู่
พี่ บวชอย่างดีบิณฑบาตมาก็ได้ข้าว มีแต่ข้าวกับผัก อ่า
อ๋อ
กับข้าวไม่ค่อยมี
ครับ
กับข้าวไม่ค่อยมี พอพอวันไหนได้ขนมก็ โยนให้หลาน
อืม เราให้หลานเลย
เออโยนให้หลานเพราะว่า ลูกของยายนี่ ครึ่งโหล หกคนนะ
โอ้เหรอโอ้โห
อ่าหกคนเออ กำลังเข้าโรงเรียนปหนึ่งปสองปสี่
อืม
ก็เลย เออมีหลวงพ่อก็เลย วันเสาร์อาทิตย์จะเรียกเข้าไปเล่นด้วยไปสอน เรียกแล้วก็โกนผมให้ด้วย
อ๋อแล้วครับอืม
วันวันเสาร์อาทิตย์โกนผมเกลี้ยงมาทุกทุกทิศทุกเสาร์
อ่า เอา
เออผู้ชายเนาะมันสองสามคน
อืม
แล้ว ทีนี้ก็ เขาก็เลยโตโตพอโต ก็ ลูกคนเล็กอ่ะสี่ขวบแม่มาป่วยที่หลวงพ่อเปิดงานปีแรก
ครับ ครับ
แม่ก็เลยมาป่วยช่วยงานเสร็จพอดีป่วยเลย
อืม
ป่วยหลวงพ่อก็เลยเขียนหนังสือให้ เขียนหนังสือให้มาหาหมอหยกโรงพยาบาลรามา
อ๋อครับอืม
ท่านรู้จักกับหมอหยก
ครับอ๋อ
ไอ้ฝาก คุณติ๋มไหมคุณติ๋มเห็นบ่ทุกวันเนี่ย
ครับ
ชื่อติ๋มผู้หญิงอ่ะ
อ่า ฝากคุณติ๋มให้มาใช่ไหม
เออติ๋มคนสูงสูงขาวๆอ่ะ
ครับ
ยังอยู่ไหมเห็นไหม
ตอนนี้ไม่ไม่
แม่มา ทีไรก็อยากเจออยู่เพราะว่าเขาเป็นคนพามา
อ๋อครับสมัยนั้น
กับผู้ชายคนหนึ่งมันรู้ชื่ออะไร ผู้ชายคนหนึ่งไม่มีตังค์จ้ากระบาท หลวงพ่อไม่ต้องว่าไม่ต้องเอาตังค์เอาเงิน เขียนหนังสือมา
อืม
ฝากไปให้หมอหยก
ครับ
เลย
โอ้หลวงพ่อคำเขียนท่านเมตตานะครับ
นั่นแหละ ป่วยก็ป่วยก็พอทำได้ด้วยตอนนั้นมีอาจารย์สมชาย ที่เป็นหนุ่มๆบวช
อืม อ๋อครับ
อาจารย์สมชายเคยเห็นบ่
มาไม่ทันครับ
เนาะไม่ทันหรอก แต่ท่านก็เสียไปแล้วล่ะ คนคนสวยด้วยคนหล่อด้วย
อืม
เออแล้วก็ เอาไปมาก็เลยสนิทกับอาจารย์สมชาย ก็เลยพาพาอยู่ ท่านก็หลวงพ่อก็กลับไปเออมาส่งไว้แล้วก็กลับไป
มาส่งที่วัดสนามใน
เออ
อ๋ออยู่ที่วัดสนามในเลยตอนนั้น
ไปมาหาหลวงปู่พอดีไปเจอหลวงปู่
อ๋อ
ก็เป็นท่านก็แนะนำกับหลวงปู่ไม่ไม่รู้คุย เรื่องอะไรแหละเนาะ
ครับ
เราไม่รู้เรื่องเลย ที่นี่ก็ แม่มาอยู่แม่ก็ไม่อยู่เฉยเนาะทำนู่นทำนี่ช่วยนะ
ครับ
ตอนนั้นหลวงพ่อทองก็อยู่หลวงพ่อทองก็สนิทกันเด้
อ๋อ อ่า
ปีเดียวกันกับหลวงพ่อทอง
ปีเดียวกันกับหลวงพ่อทองด้วยอ๋อ
จ้า แต่แม่ยังไม่เต็มห้าหรอกเหลืออยู่อีกสามสี่เดือนแต่เต็ม
ครับ
แปดสิบห้าปี
ครับ
ไม่รู้ ไม่ไม่คิดว่าจะอายุมาถึงปานนี้หรอก คิดว่าจะไปแต่นานแล้วล่ะใจคิดว่า
ครับ
พอดีก็หลวงพ่อก็ป่วยแม่ก็ป่วยมาพอทำได้
ครับ
แต่แต่ไม่ได้เป็นมาก เป็นแต่ว่าเป็นมดลูกงอก
อ๋อเนื้องอกในมดลูกอืม
เออ ในเป็นงอกมดลูก
ครับ
ที่นี่ก็ หลวงปู่เทียนก็ เห็นว่าท่านป่วยมาเหมือนกันเออไม่อยู่
ใช่ครับ มะเร็งลำไส้
นั่นแหละ
ครับ
ก็เลยโอ้ย ท่านก็เลยคิดได้คิดดีท่านก็ถาม ให้ ให้ หลวงพ่อคำเขียน แม่ผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อคำเขียนให้เก็บอารมณ์ หลวงปู่เทียนก็บอกให้เก็บอารมณ์
ครับอืม
เออเก็บจะลูก จะได้จะได้มีแรงไปช่วยเขาไม่ต้องให้ช่วยอะไรไม่ต้องไปจับอะไรนะ
ครับ
ท่านบอกดีดี ก็อยู่ห้องไม่ออกไปไหนเลย อาจารย์สมชายเป็นคนส่งข้าว ท่านพูดหยอกยายว่า แม่มะลิจะส่งข้าวในทางหน้าต่างนะ ท่านแจ้งว่าน่ะเออไม่ได้ค่ะก็เลยว่าอย่างนี้
อ่ะ
ท่านเป็นคนส่งข้าวให้
ครับ
ตอนนั้นไม่มีคนไม่มี ผู้หญิงไม่มี ไม่มีคนค้าง
ครับ
เออ มีแม่มีเออ แม่อะไรนะ อยู่บ้านสมชายนะ
อ๋อ ป้า ป้าพันธุ์ สุทธิพันธ์ทองอยู่
แม่พันธุ์กับแม่อะไร อืม ต่อมาอีกอ่ะ
อ๋อไม่ จำไม่ได้นะแต่ว่าก็มาเก็บอารมณ์ที่วัดสนามในอยู่ในกุฏิใช่ไหมอย่างเดียวเนี้ย
จ้า มา
แล้วก็มีคนส่งข้าวส่งน้ำมาด้วย
ไปหาไปหาหมอมาแล้วผ่าตัดมาแล้ว
ครับผ่าตัดแล้วอ่า
เออ หลวงพ่อกับหลวงปู่นี่บอกให้เก็บอารมณ์ไม่
ครับ
กลัวแม่จะไปทำงานนะ
อืม
ก็เลยเก็บให้เก็บ เก็บอารมณ์ได้สามวันท่านมาสอบอารมณ์ เออ อ้าว ยังไงเนาะที่นี่วะ ในใจเนาะ มาท่านก็เดินมามาเคาะประตูสามบาท แม่ก็ คลานออกไปไปกราบท่าน ท่านก็ เป็นยังไงลูก ปวดแผลไหมวะ ไม่ปวดก็ไม่มากหลวงพ่อแต่บอกแค่นี้ ท่านก็เลยว่าเออ ค่อยๆทำไปนะ เอออยู่ที่อยู่ที่เรา อย่าไปอย่าไปเดินมากเพราะว่าเพิ่งตัดเพิ่งผ่าตัดมาท่านพูดดีมากเลย ทั้งพูดทั้งยิ้ม แล้วก็เอากล่องไฟฉายมา กล่องเป่าเด้ มาตั้งไว้ ตั้งต่อหน้าแม่ แม่ก็ยกมือ กราบ อันนี้ ตอบได้ค่อยตอบนะลูก ตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบท่านพูดอย่างนี้ เอ๊ะ อยู่แค่สามวันเราก็ยังไม่รู้อะไร ไม่ขอตอบได้ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านนอก ไม่ขอตอบได้ไหมคะได้ลูกไม่เป็นไร อย่าคิดมากอย่ากังวลนะ ทำให้สบายสบาย พอดีท่านก็ผ่านไปท่านก็ยิ้มไม่เป็นไร ต่อมาห้าวัน มาสอบอีกแล้ว ที่นี่เอาแล้วละ ผิดก็ผิดถูกก็ถูก นะ ตั้งไม่เหมือนเดิมล่ะเคาะประตูสามครั้งก็ออกมาหา ท่าน กราบท่านท่านก็เลยถามว่า เป็นไงดีขึ้นแล้วนะ หน้าตาสดชื่นแล้ว จ้าก็หายปวดแล้วพ่อ เรียกพ่อหมดเลย <laughs> เลยว่า เออ เนี่ย ถ้าตอบได้ค่อยตอบนะลูก ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็เลยตอบท่านว่า ของสมมุติใช่ไหมพ่อเออ
อืม
จักถูกจักผิดยกยกโป้ให้แม่ก็เลยไม่รู้เรื่องแต่ตอนนั้นยังไม่รู้อะไรต่ออะไร
ครับ
ยกโป้ให้ยิ้มไปเดินไป กล่องไฟฉายก็ถือไปด้วย เออ แม่ก็กังวลได้มาเนี่ย จะผิดหรือจะถูกจะตอบอะไรเนาะจะถูกก็ผิดเนาะคิดอยู่ตั้งเป็นวัน พอดีมันตรงกับวันเสาร์ คนเข้ามาเป็นร้อย อาจารย์สมชายเป็นคนส่งข้าว ท่านพูดตอนตอนเที่ยงเนาะ อาจารย์สมชายว่า รู้ไหมว่าตอบผิดตอบถูกอุ้ยไม่รู้อาจารย์ไม่รู้ ไม่รู้อย่างเดียว อยู่แต่ในห้องไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แม่มะลิตอบได้ หลวงพ่อก็เลย คนทั้งร้อยทำไมตอบไม่ได้ คนอีสานเข้ามาอยู่แค่เดือนเดียวเขาตอบได้เนี่ย หลวงพ่อก็ไม่เฉลยด้วยแม่ก็เลยคาใจเนาะ เลยเอ๊ะจะผิดหรือจะถูกพออาจารย์สมชายมาเล่าให้ฟังว่า แม่มะลิตอบตอบได้อะ ยกโป้เนี่ยแสดงว่าได้อาจารย์ว่า <laughs> แม่ยังไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้อะไรจริงๆเลย ก็ตั้งแต่นั้นมาก็เลย อยู่มาอีกตั้งครึ่งเดือนก็เลยออกออกจากอารมณ์ ออก
เก็บอารมณ์ไปสิบห้าวันเลยนะ
เป็นเดือน
เป็นเดือนเลย
เออ ให้อยู่เป็นเดือนเลยจนแผลหายจนดีเดินได้คล่องแคล่ว เออ ที่นี่ท่านก็เลยว่า ลูก ทำกับข้าวบ้านเฮาเป็นบ่วะ <laughs> ทำอะไรพ่อ ไอ้ก็มีโยมเขาซื้อปลามาสำเร็จแล้ว มันตายแล้วก็หั่นมาเป็นชิ้นๆว่ะ ปลาช่อนกับปลาเข็งเขาจะ <laughs> ทำแบบต้มต้มต้มส้มบ้านเราอ่ะ
อ๋อ
เออหลวงพ่อเขาเขียนก็บอกไว้แล้วว่าทำเป็น ก็เลย ท่านอ่ะ ออกไปเก็บ ยอดเออส้มปล่อยไว้แล้ว ได้วันละกำมือ เออไปกำมือนี่ เอาผักเอาอันนี้ใส่เด้อว่ะ <laughs> ก็เลยทำให้อย่างดีเหมือนเหมือนทำต้มให้ลูกอ่ะ
ครับ
ยายเอาก้างเอาอะไรออกหมดเลยเออแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดเอ่อซ่อนจัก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 ให้มัน
อ่าให้มันนุ่มๆอ่า
ให้มันนุ่มแล้วท่านก็เอาไปโรยข้าว ท่านกินข้าวได้
เยอะเลยนะอ๋อ
อ่า เป็นอาทิตย์หนึ่ง ก็เลยหมอเลยนัดให้ไปแม่ไปตรวจไหม ตัดไหม
จัดใหม่ด้วย
อ่า ก็เลย อยู่อีก ไม่รู้กี่วันนะลืมแล้ว หลวงพ่อก็มารับ กลับบ้าน
อืม
นั่นแหละ ก็ คิดว่าได้ตัวรู้กับหลวงปู่นั่นแหละเออ
อ๋อได้มาเก็บอารมณ์ที่นี่นะเป็นเดือนเลย
เออ ก็มาเก็บอารมณ์นะ ได้กับหลวงปู่นั่นแหละตั้งแต่นั้นแหละเอาไปใช้ เออได้ยินว่าเอ้ยอะไรมันก็ของสมมุติ มันก็เป็นของสมมุติใช่ไหมตัวเราก็สมมุติเฉยๆอ่า ก็เลย หลวงพ่อคำเขียนก็เลยเล่าให้ฟังอีกต่อ บอกว่าเออแม่มะลิไม่เสียทางเสียท่าแล้วตอบได้อยู่หลวงปู่
อืม
สอบอารมณ์ได้แล้ว <laughs> ก็เลยดีใจเออ
ดี
ตัวรู้กับตัวหลงนี่มันเยอะนะตัวตัวหลงมันเยอะตัวรู้มัน มันยากจะรู้นะ
ยากครับนะ
เออมันรู้ตาเราเนี่ยมันรู้อยู่หมด ใช่ไหม
ครับ
รู้ที่จิตที่ใจเราเนี่ยมันยากกว่าจะนิ่งได้อ่ะ อ่าก็เลย หลวงพ่อคำเขียนก็เลยว่าเอาตัวนี้แหละได้แล้ว ตัวรู้เป็นหลักเลยอ่ะ ก็เลยเข้าใจก็เลยหลวงพ่อก็พาทำอีก ท่านก็เล่าให้ฟังเรื่อยตลอดมาที่เนี่ย ท่านสอนคนท่านก็สอนเอาตัวรู้ขึ้นก่อนเหมือนกัน เออ แล้วก็ต้องถูกต้องละมั้งมา มั่นใจเลยทีนี้มั่นใจลุยกับหลวงพ่อคำเขียนเลยตัว
อ๋อ
<laughs> กลับมาจะมาเข้า ก็จะมาเข้าเก็บอารมณ์อีกเขาลื้อ
กุฏิแล้ว
ทำใหม่เออเขาลื้อกุฏิทำใหม่ เลยไปเก็บอารมณ์ที่บ้าน
ครับ
ที่สุกโต
สุกต
อ่า หลวงพ่อคำเขียนก็มาสอบอารมณ์เหมือนกันเออ สอบก็มัน มันเห็นจริงๆมันเห็นเห็นตัวเองมันเห็นตัวเอง
ครับ
นะ มันมันยังไม่คล่องเท่าไหร่หลวงพ่อ อยากจะเก็บอารมณ์ต่อก็เลยว่าท่านก็เลยให้เก็บอารมณ์ต่อ นั่นก็แหละ ถ้าถ้ามีตัวรู้ก็ดูจิต จิตมันคิดไปไหนเอาตัวรู้ตามมา จิตมันแวบไปนู่นไปนี่ก็ให้เอาตัวรู้ขึ้นมากลับมารู้ว่ามันไปก็ดึงมา ก็เอาข้อนี้ไว้ตลอดเลยทีนี้ พอลูกหลาน มา มานั่งคุยตอนเย็นเนาะหลวงพ่อออกไปหลวงพ่อก็เล่าให้ฟัง นี่แหละ ก็เลยเออได้ตัวรู้กับดูจิตตัวเอง แค่นี้ ไม่เอามาก <laughs> เออ ก็เอาเอาพอได้ใช้กับครอบครัว
ประโยชน์กับลูกกับหลาน ครับ
จ้ะ
สาธุครับผม
<laughs> สาธุ เจริญธรรมเด้อ